เพราะว่าดูหุ้นขนาดใหญ่ๆก็ลงกันทั่วหน้าเลยนะคะไปพูดคุยกับรองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปนะคะตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะคุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชาววันครับ
ครับ
ค่ะ
ดูจากดัชนีแล้วนะในช่วงเช้านี่ลงมาทั้งวันเลยนะครึ่งวันไปแล้วช่วงบ่ายนี่ดูแล้วน่าจะลงต่อไหมฮะ
แนวโน้มก็ยังไม่ค่อยดีฮะเนื่องจากว่าหนึ่งก็คือเท่าที่ประเมินดูการเมืองเนี่ยผมเอ่อคือวันนี้ทุกคนก็รอเรื่องของการการประชุมระหว่างแกนนำกับทางผบ
ค่ะ
ครับ
นะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวทางฝั่งสภาเนี่ยก็มีการเข้าไปยึดสภานะฮะซึ่งซึ่งเอ่อก็ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะสับสนพอสมควรสำหรับสำหรับประเด็นการเมือง
ค่ะ
ทำให้ เอ่อเกิดความกังวลในในตลาดว่า เอ่อมันยิ่งยิ่งบานปลายนี่เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นในตลาดนะฮะ
อืม
เราไม่รู้จะจบยังไงก็เลยทำให้คือเหมือนกับว่าปัจจัยมันมันไม่นิ่งแล้วมันเริ่มที่จะมีปัจจัยที่เริ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ประกอบกับวันนี้มีเรื่องของทางต่างประเทศที่ลดลงด้วยนะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นตัวซ้ำเพราะฉะนั้นดูตลาดในวันนี้เองผมคิดว่าก็คงจะมีทิศทางที่ไม่ดีในช่วงบ่ายต่อเนื่องจากช่วงเช้าครับ
ค่ะมีสัญญาณของการปรับตัวลดลงใช่ไหมคะแนวรับสำคัญสำคัญเลยที่มองภาพของเซ็ตจะไม่ควรหลุดหนี้อยู่ในระดับไหนคะถ้าให้คุณรณกฤตประเมิน
จะมีสองแนวรับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แนวรับแนวรับจากตรงนี้ไปที่ใกล้สุดก็คือหนึ่งสามห้าแปด
หนึ่งสามห้าแปดอีก
ค่ะ
นะครับซึ่งจะเป็นจุดที่
สองจุดเศษๆ ครับ
ถ้าดูแนวโน้มอย่างนี้มีโอกาสหลุดไหมฮะมีโอกาสนะฮะ
มีโอกาสใช่ไหม
เพราะว่าอีกไม่กี่จุดเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยก็คือหนึ่งสามสี่แปดครับ
หนึ่งสามสี่แปด
หนึ่งสามสี่แปดนะคะ
ครับ
นะฮะ
ครับเพราะ
อันนี้อันนี้ไม่ควรหลุดเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดหลุดหนึ่งสามห้าแปดเนี่ยนักลงทุนที่ไม่สบายใจอาจจะลดน้ำหนัก
ค่ะ
ขาดไป
ได้
ลดน้ำหนัก
อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
บ้าง
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดหลุดหนึ่งสามสี่แปดนี่ต้องลดต้องลดอีกสักรวมๆแล้วถึงถึงครึ่งหนึ่งได้ฮะ
ครึ่งหนึ่งเลยฮะและมันจะส่งผลทำให้ดัชนีมันหลุดไปขนาดไหนฮะ
ค่ะ
เออถ้าหลุดหนึ่งสามสี่แปดนี่ต้องต้องเรียนว่าแนวรับแนวรับจะลึกเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นนิวโลของของคือก่อนหน้านี้เนี่ยในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกันยายนเนี่ย ดัชนีไม่ได้ลงต่ำกว่านี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ลงลงต่ำสุดคือหนึ่งสามสี่ห้านะครับสาม
อือฮึ
แล้วก็รับได้ตลอดนะคะ
สี่ห้า แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเรายกเราปรับฐานเป็นหนึ่งสามสี่แปด
ค่ะ
เพราะจะเป็นแนวรับสุดท้ายซึ่งถ้าเกิดหลุดหนึ่งสามสี่แปดหรือหนึ่งสามสี่ห้าก็ตามเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ไปเนี่ยมันจะลึกไปถึงไปถึงนู่นเลยครับแนวรับที่เคยลงไปลึกก็คือหนึ่งแบบพูดแล้วใจหายหนึ่งสองกว่าหนึ่งสองกว่า
ค่ะเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองกว่า
หนึ่งสองกว่าคือประเมินจากฟันโฟตอนนี้ต่างชาติยังขายต่อเนื่องค่าเงินบาทก็ดูเหมือนจะกลับมาสามสิบสองบาทอีกรอบแล้วนะคะแล้วก็บ้านเราไม่มีข่าวบวกๆใหม่เลยแล้วก็ คิว อี ก็ดูเหมือนจะลดเร็วๆนี้ด้วยภาพของตลาดหุ้นหลังจากนี้คุณประเมินคุณคุณรณกฤตประเมินว่าโอกาสทำนิวโลนี่มีสูงขนาดไหนคะ
จริงๆต้องต้องเรียนว่าคือถ้าเกิดดูอย่างปัจจัยที่คุณธนวันพูดมาก็ต้องบอกว่าโอกาส โอกาสต่ำเป็นไปได้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการพลิกผันทางด้านการเมืองเราก็ยังคงคาดหวังอยู่ทุกคนคาดหวังทุกวัน
อืม
นะคาดว่าจะจบเร็วจบเร็วนะก็เลยทำให้นักลงทุนในประเทศเนี่ยยังไม่ค่อยอยากขายหุ้นกัน
แล้วก็ซื้อทุกวันเลยนะคะ
ครับ
ใช่ครับซึ่งซึ่งบอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ที่ประเมินได้เพราะว่าเราก็คาดหวังว่าการเมืองน่าจะจบ
ค่ะ
น่าจะจบในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพราะเพราะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเชิงของการการประเมินในหน้าเทคนิคนักลงทุนต้องระมัดระวังว่า
อืม
ถ้าเกิดหลุดหนึ่งสามสี่แปดหรือหรือเต็มที่หนึ่งสามสี่ห้าเนี่ยถ้าหลุดจริงๆเนี่ย
ครับ
คัดก็ต้องยอมคัดครับเพราะว่าแนวรับมันจะลงลึกมากนะครับ
ลึกมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับอ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าปรับกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้นี่ทางบริษัทหลักทรัพย์ Country Group นี่แนะนำนักลงทุนยังไงอะคะ
คือตอนนี้ต้องต้องเรียนว่าการการจับตาในเรื่องความเสี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดกว่าอัตราตอบแทนเพราะฉะนั้นนักลงทุนต้องมาคอยจับตาในจุดที่ต้องคัดว่าสู้ได้แค่ไหน
ครับ อืม
บางคนบอกว่า หลุดหลุดหนึ่งสามห้าศูนย์ก็ไม่สู้แล้วอันนั้นก็สุดแท้แต่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำอะไรเพราะฉะนั้นคุณยังมีจุดในการว่าท่านสู้ได้เต็มที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
คือแต่ยังไงก็ต้องพยายามลดสัดส่วนใช่ไหมฮะ ถ้าสมมติว่าหุ้นมันหลุดไปในระดับที่บอกว่านี้ฮะ
คือเหตุผลของการลดสัดส่วนอันหนึ่งก็คือหนึ่งคือลดความเสี่ยงนะครับอันที่สองคือว่า
ค่ะ
ลดสัดส่วนเพื่อที่จะเพิ่มอำนาจเพิ่มอำนาจในการซื้อรอบต่อไป
ค่ะ
รอบต่อไปเราจะได้ไปเสียโอกาสว่าดัชนีฟื้นตัวขึ้นมาเพราะว่าถ้านักลงทุนเนี่ยไม่ลดน้ำหนักบ้างเลยเนี่ยพอรอบที่ดัชนีฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย เเราไม่มีเม็ดเงินที่เข้าไปซื้อหุ้นราคาราคาต่ำลงนะครับถ้าว่าถือหุ้นราคาเดิมอยู่
ครับ อืม
ก็เสียโอกาสเพราะฉะนั้นการอย่างน้อยสุดผมว่าควรจะมีการปรับน้ำหนักลงมาบ้างไม่มากก็น้อย
ค่ะ ค่ะ
คนที่ไม่ได้ขายเลยผมว่าอาจจะดูจังหวะตรงเนี้ย ให้แนวสุดท้ายคือหนึ่งสามสี่แปด นะครับ ล่าสุดที่หนึ่งสามหกหนึ่งนะ
ค่ะ
หนึ่งสามห้าแปดก่อนหนึ่งสามห้าแปดขอลดสักสิบเปอร์เซ็นต์มีเงินสดไปหน่อยหนึ่ง นะครับเพราะว่าต้องมีจุดในการการ
อืม
การปรับระดับความเสี่ยงไว้
ค่ะ
ครับ
หนึ่งสามสี่แปดลดอีกสักยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต้องทำครับไม่ทำไม่ได้
คือคือ คือตอนนี้เราลดก่อน เรายังไม่ใช่จังหวะของการซื้อนะคะ
ครับ
ค่ะแล้ว
คือการลดอย่างที่ผมเรียนว่านอกจากลดความเสี่ยงแล้วเป็นการลดเพื่อที่จะรอจังหวะได้โอกาสในการซื้อหุ้นในอนาคตที่ราคาต่ำลง
ซึ่งสัญญาณของการซื้อยังไม่มานะคะ
ครับ
ทีนี้การลดตอนนี้เนี่ยเราควรจะลดยังไงดีคะ หลายคนอาจจะติดหุ้นอยู่หลายกลุ่มเลย คุณรณกฤตมองว่าเราควรที่จะลดทุกกลุ่มไหมคะ หรือว่ามีกลุ่มไหนที่ยังพอจะมีโอกาสที่จะขยับตัวขึ้นได้
เรา เราสังเกตดูอย่างอย่างหุ้นนะวันนี้เป็นต้นเนี่ยจริงๆดัชนีลดลดลงไม่เยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่อเจ็ดจุดแต่ว่าหุ้นที่ลงมาเยอะเริ่มเป็นหุ้นตัวเล็กแล้ว
ตัวเล็กแล้วนะฮะ
เพราะหุ้นตัวเล็กที่เก็งกำไรกันมาหลายวันที่แล้วเนี่ยวันนี้เริ่มไปไม่ไหวเห็นว่าวันนี้วันนั้นไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
ครับ
และนักลงทุนกันว่าวันนี้ดัชนีลดลดน้อยนะครับแต่นักลงทุนวันนี้
อืม
ขาดทุนมากกว่าดัชนีเพราะว่าไปซื้อตัววอร์เรนต์ที่
อืม
ค่ะ
ราคาสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นสังเกตเห็นว่าเพราะถ้าเกิดลดเนี่ย เอ่อก็คือลดพวกเหล่านี้แหละลดออกมา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามาดูหุ้นใหญ่ในวันนี้หุ้นใหญ่ไม่ค่อยลงนะฮะ
ลงมาเยอะแล้วหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ครับลงมาเยอะแล้วอันที่หนึ่งอันที่สองคือหุ้นใหญ่วันนี้เองแรงขายถือว่าไม่เยอะอย่างหุ้นธนาคาร
ค่ะ
ครับ
ธนาคารก็เห็นว่าวันนี้เนี่ยทรงๆนะไม่ได้ไม่ได้กระทบเท่าไหร่
เอ๊ะอย่างที่คุณรณกฤตบอกว่าให้ปรับลดสัดส่วนถ้าสมมติว่าดัชนีมันลงมาที่แนวรับที่คุณรณกฤตบอกนะฮะอาจจะเป็น
ค่ะ
หนึ่งสามห้าแปด ระดับแรก หนึ่งสามสี่แปด หนึ่งสามสี่ห้า ระดับที่สองเนี่ย
ครับ
ต้องดูด้วยไหมฮะว่าราคาที่หุ้นตัวนั้นๆเนี่ยมีอยู่เนี่ยมันมันมันลงมาเยอะหรือเปล่าถ้าไม่ได้ลงมาเยอะนี่จำเป็นจะต้องมีการขายทิ้งไหมฮะ
เอ่อบางทีบางทีการดูราคาอาจจะอาจจะไม่ได้บอกเราเพราะว่า
ครับ
หุ้นในบางบริษัทเนี่ย ราคาลงเยอะแต่ว่าในแง่ของพื้นฐานมันยังไม่รองรับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีหุ้นในกลุ่มธนาคาร เรามีกลุ่ม property นะฮะ แล้วก็กลุ่มพลังงาน
ค่ะ
ผมคิดว่า ถ้าเป็นตัวหลักๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องลดราคาไม่จำเป็นต้องลดสัดส่วนลงมา
อืม
คือถึงตรงนี้ก็ต้องยอมถือแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหุ้นที่เป็นการเก็งกำไร
ค่ะ
ครับ
คือกึ่งเก็งกำไรนะฮะ
อืม
ผมว่าอันนี้จะเป็นตัวที่เราลด
ค่ะ กลุ่มกลุ่มรับเหมานี่เราต้องขายทิ้งไหมคะ
กลุ่มรับเหมาผมคิดว่า จังหวะไม่ค่อยดี นะครับนักลงทุนอาจจะใช้วิธีการคือถ้าเกิดใช้คำว่าขายทิ้งนักลงทุนจะตกใจเอาว่าใช้วิธีการลดน้ำหนักบ้าง
ค่ะ ลดน้ำหนักบ้างนะคะสำหรับรับเหมา
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือน สองล้านล้านก็สะดุดด้วยนะคะ
ก็แนวโน้มเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็เห็นชัดเจนอยู่
ค่ะ ค่ะ คุณรณกฤตขอคำแนะนำสำหรับตัวของ True ด้วยนะคะ ที่ตอนนี้เองราคาช่วงเช้าลงมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าหวั่นใจเรื่องของการจะตั้งกองทุน มุมมองของ Country Group มองยังไงคะสำหรับตัวนี้
อืม ไม่เรื่องการตั้งกองทุนเองก็ไม่น่าจะหวั่นอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมมองว่าการที่ ผมก็มองว่าการที่เงินบาทแข็งค่าเนี่ยอาจจะเป็นเม็ดเงินบางส่วนของต่างชาติเข้ามาซื้อกองทุนด้วยเป็นไปได้
อืม
นี่หนึ่งนะครับอันที่สองผมคิดว่า กองทุนทรูเองเนี่ย ในเชิงการวิเคราะห์เราก็มองเราก็ประเมินว่าน่าจะตั้งได้สำเร็จ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูสัดส่วนจากการที่เขาขายกับสถาบันเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้แล้วอัตราตอบแทนของคนของของทรู กองทุนทรูเนี่ยค่อนข้างดี
ค่ะ
เนี่ยสองปีแรกนี่ให้เราถึง
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วจากนั้นไปก็เฉลี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงตอนนี้คือทุกคนสถานการณ์ไม่ดีทุกคนก็จะมองว่า
ค่ะ
อะไรนิดนึงก็เป็นห่วงแล้ว
เออ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นขอคำแนะนำตัวปตท.อีกตัวหนึ่งนะคะ ราคาหลุด สามร้อย อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ มองว่าคือรอบนี้เนี่ยโอกาสที่จะหลุดหลุดยาวเลยนี่มีสูงขนาดไหนคะสำหรับตัวปตท.
ปตท.ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยลงมาตรงสองร้อยเก้าสิบนะครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแนวที่เขาจะลงแถวสองร้อยเก้าสิบผมว่าก็ยังคงมีความเป็นไปได้อยู่ แต่ซึ่งก็ไม่ได้เป็นแนวที่ตกใจอะไรเพราะว่าราคาหุ้นเขาก็ลึกมากแล้ว
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ก็ก็ไม่น่าจะหลุดสองเก้าศูนย์ใช่ไหม
นะไม่ได้ไม่ได้เพิ่งหลุด คือคือราคาหุ้นไม่ได้เพิ่งหลุดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าราคาหุ้นเพิ่งหลุดจากจากระดับสูงๆลงมาเนี่ยนั้นเราตกใจแต่ว่าราคาหุ้นก็ไม่ได้ไปไหนจากเดิมเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
นะขึ้นมาจากสองร้อยเก้าสิบมาประมาณสักสามร้อย
ต้นๆค่ะ
แล้วขึ้นมายี่สิบบาทนิดเดียวเอง
ค่ะ
นิดหน่อยแล้วก็ลง
ถ้างั้นเราต้องดูว่าว่าจะไม่ทำทำจุดต่ำสุดใหม่ใช่ไหมคะสำหรับตัวปตท.
ผมผมเชื่อว่าอย่างนั้นผมเชื่อว่าปตท.ไม่น่าจะไม่น่าจะทำจุดต่ำสุดแบบลึกๆคงคงไม่น่าจะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ คุณรณกิจคะโอกาสในการที่เราจะสะสมหุ้นในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ พอจะมีความเป็นไปได้ไหมคะ แล้วเราจะเลือกหุ้นยังไงดีคะ
คือประเด็นประเด็นการเมืองเป็นประเด็นที่เราเรายังยังคือไม่รู้จะคาดยังไงเหมือนกันว่า
ครับ
ค่ะ
จะออกมาในรูปไหนเพราะนั้นเนี่ยการการสะสมหุ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องลำบากว่าเราจะต้องสะสมยังไงตรงนี้เป็นเป็นกลยุทธ์ที่ยังกำหนดยากอยู่
อืม
แต่อย่างที่ผมเรียนว่า ถ้าใครอยากจะเก็บหุ้นหลักๆไม่ว่าจะเป็นพลังงานธนาคาร property เนี่ย ก็เก็บได้ในระดับประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก็บในระดับนี้ก็พอครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
ค่ะ
จะได้ไม่คือคือตรงนี้ก็ถือว่าราคาต่ำแล้วนะครับมันผมว่าเก็บตรงนี้แล้วก็มอง
อืม
medium term ก็ไม่ไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่
ค่ะ ก็ก็ดูตัวที่มีพื้นฐานดีหน่อย ม
ในกีลุ่มหลักๆที่ผมเรียนมาเนี่ยทั้งธนาคารหรือ
backlog ดีหน่อย ค่ะ
property เนี่ยผมว่าสองกลุ่มเนี้ย ราคาลึกมากไปนะฮะอาจจะทยอยเก็บบ้างอย่าง
ครับ
ค่ะ
พลังงานเนี่ยอาจจะไม่ใช่เด่นเท่าไหร่เพราะว่าพลังงานเขาลงมาลงมาสองปีแล้วยังไม่ขึ้นเลย
อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะครับ
ก็ยังเป็นกลุ่มพวกธนาคารแบงก์
ค่ะก็ค่อยๆทยอยสะสมทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้าช่วงนี้ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็ให้ wait and see ไปก่อนรอไปก่อน อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
อ่า ขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรณกฤต สารินวงศ์จับตารอดูนะคะ ว่าตลาดหุ้นไทยจะทำจุดต่ำสุดใหม่ไหม ถ้าทำอันนี้เสี่ยงมากจะลงไปอีกร้อยกว่าจุดเลย
อืม
แต่ถ้าหากว่าไม่ทำสัญญาณของการตั้งรับที่ประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย สามร้อยสี่สิบ กว่าจุดเนี่ยน่าจะรับอยู่
อืม
ต้องจับตาดูว่าจะรับได้ไหม
คือถ้ารับไม่อยู่ยุ่ง
เพราะว่ามันมันทำจุดต่ำสุดใหม่
อืม
มันมีโอกาสที่จะลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ แล้วก็อย่างคุณรณกฤตพูดถึง
ช่วงนี้
พันสองกว่าๆนี่บอกว่าไม่อยากจะพูดถึงเลยคือก็ไม่อยากให้มัน
เออ เดี๋ยวตื่นตระหนกกัน
ลงมาขนาดนั้นนะฮะ
นะคะ แต่ก็ช่วงนี้ก็ถ้าถ้าไม่ซีเรียสอะไรกับการลงทุนก็พักไปก่อนไหมไปเที่ยว
อืม พักไปก่อนนะ
ใกล้ใกล้ใกล้จะวันหยุดยาวแล้วใช่ไปเที่ยวกันดีกว่า
ช่วงปลายปีใช่ไหมเออไปพักไปก่อนแล้วดูสถานการณ์โดยรวมทั้งต่างประเทศแล้วก็สถานการณ์ในประเทศเรื่องของการเมืองเป็นหลักด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์บ้านเมืองกันต่อในช่วงข่าวค่ะ